สวัสดีครับพี่น้องครับ ป๊าด ตี 2 ทุ่มยังบ่ทันได้แล้วกันอยู่ครับ
พิจารณา
จริงจังกันไร งานอันใดถ้าเฮ็ดแล้วมีความสุขครับ บ่ได้ตังค์ก็ต้องเฮ็ดครับ อันนี้เฮาเฮ็ดเพื่อเฮ็ดจั่งใดงานเฮามันสิเร็วขึ้นครับ เพราะว่าตอนนี้เวทีนี่ โอ้ ตั้งมัน 4 ชั่วโมงกว่าครับ
สามหมดเลยนะ
ฮะ
เฮ็ดที่แท้
เอาปัดแนวหนึ่งคืออยากได้ที่หลายแท้
ไม่รู้เลย ต้องขี่ยิบ
โอ้ ปัดอันนึงก็ยังซอยห่างดอก โอ้ โลกคิดใหญ่ งานโลกจิต ครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดฉากอยู่ ดามให้มันเกิดความแข็งแรง เวลาติดตั้งมันอ่อนย่อมย่ำย่อมย่ำอะไรบ่ครับ หนักเพิ่มอีกนิดหน่อย แต่เอาความแข็งแรงดีกว่าครับ สู้ได้ครับ หนักครับเนี่ย บ่พอ 30 โลนะ ป๊าด เฮ็ดตั้งแต่กันมื้อเช้า พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ จริงจังเลย เพราะว่าทุกคนครับ ร่วมมือร่วมใจแบบเฮ็ดจั่งใดให้วงเฮาได้แบบ ได้เร็วที่สุดไหมครับ ถูกใจเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่น โอ้ อันนี้หยัง ตั้งแต่บ่าย 2 แล้ว 3 ทุ่มซุมื้อเลยครับ นี่ครับ ฮ้านมิกกะเฮ็ดการใหม่ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งอีเร็วขึ้นครับ ช่วยกันไปครับ คนละนิดละหน่อยครับ อันนี้คืองานซอยแท้ๆ บ่มีรายได้ครับ เฮ็ดซอยกันซื่อๆ คนละไม้คนละมือครับ สามัคคีคือพลัง ออกความคิดซอยกัน อันใดที่เป็นจั่งใด แม่น หัวโต ถืกแล้ว มันจั่งได้เชื่อมสองทางเออ
แม่น
ถูกต้อง โอเค จั่งแข็งแรง เยี่ยม
ไอ้ตลับเมตรมา ได้ไหมวะ วัดจากนี่ไปนี่มัน
เยี่ยม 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 สุดยอด สุดยอด ฝนเที่ยวตกเที่ยวหยุดอยู่พี่น้อง เบิ่งในแอปอะบ่มีฝนเนี่ย จากมาจากมา
เอาเหล็กตัวนี้ไปเป็นเกณฑ์ ค่อยเอาเหล็กตัวนี้ไปวัดเป็นเกณฑ์รู้เรื่องแล้วจบแค่นั้นตัด50 เซน50 เซน8 เซน
50 เซน
8 ท่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นน่ะตีนจ้อมอยู่เด้เนี่ยมองปลายเนี่ยมันบ่แม่น50เนี่ย มาบ่
บอสกับวัดเอาตัวนี้50เองเราไปเชื่อมตัวพุ่ง
เอาโอ้ตีนจังว่ากัน เออว่าทันไหมบ่ได้นี่ตีนจ้อมอยู่น่ะ ตัวตาปูงเนี่ย
ที่ไรอีหลีกันเรื่องไง
วัดกันจะเด็กเนาะ เออ เออเอา โอ้เสียงงามคักงามเนี่ยว่ะ
ฮะ
เสียงงาม <laughs> ยังถือโทรศัพท์แห้งงามคักว่ะ โอ้ ไอ้หมังน้ำเหลือป่ะเนี่ย
น่ากินอ่ะ
แม่เอาจากโบกเนี่ยจากคำเนี่ย โอ้ได้กินเงิน
เพื่อนเดี๋ยวเอาถังเขาไปเปิดเอาน้ำในอันนั้น
เพิ่นมาอ๋อ
น่ากิน
เพิ่นให้กล่องเล่นบ่
ของเขาผมก็ไปผู้เฒ่าก็ไปเอาอันเนี่ยมากินอ่ะ
เออ
โอ้ของอ่ะหรือว่าไปหาซื้อน้ำ
ยังของน้ำเพิ่นน่ะ
เชียงของเปิดไหลต้นเขาเดี๋ยวเต็มก๊อก
มึงรู้อยู่มึงก็บ่บอกไอ้สัน หากก็รู้มื้อนี้
ผมไปเอาน้ำอยู่ลูกคอแล้วเขาบอกว่าไปเปิดตรงนี้บอกของน้ำเลยเขาบอก
เอา โอ้เดี๋ยวมือหลังเดี๋ยวพาไปเบิ้งเครื่องกรองน้ำครับ ประมาณ300,000กว่าบาทที่มันซื้อมาเนี่ย บักใหญ่เลย ตกอีกแล้วฝนครับ ไปนี่อย่างวะ โอ้โห จากบันไดครับ จากบันได ข้างเวที พอมาหันติดกันเป็นโต๊ะกับเขาเมื่อเช้าเนี่ย โอ้ยังดีเลยว่ะสุดยอดเลยว่ะ เออ โอ้ผู้ใดคิดได้วะ
อะแดปอะแดป
เออโอเคโอเคเยี่ยมมาก อุปกรณ์ยามไม่บ้างครับเบิกศูนย์ วัดเกรียงไกรเขาสุดยอดเลยครับ ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่ครับ โครงการยกโดมมาแล้วครับ รถหกล้อเข้าบ่ได้ เข้าได้รถผมคันเดียวเนี่ย เข้าได้แต่รถคอก เพราะว่ารถตู้เข้าบ่ได้ครับ มันสูง มา หมอนี่มากินข้าวหลายรอบเจ้าค่ะ เอ้า สร้างเป็นนั่นน่ะ เฮ้ย <laughs> นี่ยัง มึงสองรอบแล้วเนี่ย กินข้าวอ่ะ
กินข้าววะ
เอ้า มึงกินได้แต่วะ เอา กินได้ดีแล้วเพื่อน เอา กินได้บ่ตายแล้ว
มันบ่ตายแล้ว
เอ้ย กินได้บ่ตายแล้วเพื่อน สุดยอดเลยว่ะ
เนาะ
โอ้ ช่างเชื่อมครับ เชื่อมใต้น้ำอยู่ภูเก็ตมาแล้วครับ หมอนี่แหละครับ ที่ตึกถล่มอยู่ สตง. ครับ หมอนี่แหละรอดตายมา
มายืมตังค์จากเขานะ มีเงินที่เขาอ่ะ
คือว่าแมวๆ ซะ
สมมุติ แหม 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 เขาต้องอยู่นำกันได้ด้วย ความรักด้วยนะ เอามา ที่ตั้ง 600-700 อ่ะ มันถึงก่อน
เอา
บาทก็ใช้ดีไปแล้วเนาะ
ได้ครับว่าหมานนะ โอ้ เรียก
โอ้ หมาน
โอ้ หมู่กันพี่น้องเอ้ย หมู่เบิดวงมีผู้เดียวนี่แหละ เออ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ